สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสมองสบอนสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ ชาแนลเนาะพี่น้อง บ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมในขณะนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องสโบ ชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ตลาดนัดพี่น้องวันศุกร์ตลาดแลง เดี๋ยวสโบสิพาไปเบิ่ง ไปชมว่าคนน้อยคนหลายบ่เนาะ
ตัวเหรอ
โอ้ตายเอาละไทยก็มาได้มื้อนี้
บางๆเลยจริงเลย
ขอเพลงแหน่อยู่ในใจเสมอ
บาง
<laughs> อ้ากระเป๋าข่อยตก <laughs> คุณระเบียบ เดี๋ยวสิออกไปสัมภาษณ์คุณระเบียบก่อนนะ เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์คุณระเบียบก่อน
สบายดีพี่น้อง
คุณระเบียบเฮ็ดหยังแหน่ขายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาโลดมาโลดเห็ดขนมหัวงอก
หัวมีฮอดขนมหัวงอกพี่น้องเอ้ย
ผัดเผ็ดปลาดุกเห็ดข้าวผัดต้มพะโล้
ปลาโทผัดเผ็ดปลาดุกข้าวผัดต้มพะโล้ หลายแนวอีหลีพี่น้องเอ้ย
เราอย่างบ่
ไปเบิ่งว่าขายขายแล้วเหลือหยังแหน่
เหลือแต่ผัดเผ็ดปลาดุกกับต้มพะโล้เผ็ดปลาดุกยังทองทงข้าวผัดยังทงหนึ่งเหลือหาพะโล้ยัง ยังเจ็ดแปดทง
โอ้ขายดีอีหลีซั่นเนาะ ไปไปพี่น้องเดี๋ยวสะโบสิพาไปเบิ่ง อ่าโหแม่ค้าก็ทางพุ่นก็มีนะพี่น้อง
นี่ใช่จะส่งหน่อยทางในเนาะ
ฮะ
จะไม่ได้ใช้ส่งให้หน่อย
ส่งแบบไรขายอยู่อยู่ผู้
สิเมื่อแล้ว
ทางหน้าของข่อยแล้วทางหน้า
เมื่อแล้วบ่
ตัวเศร้าบาทเศร้าบาท
ยัง ที่ส่งให้มันนิดหน่อยนี่นะ
หันเด้นะไปเบิ่งดูน่ะ ว่ามีแบบจะหมักอยู่บ่อ๋อสบายดีจ้าคนสวย
สบายดีพี่น้องซื้อลูกชิ้นไทยแน่ยังเหลือเต็มหม้ออยู่
ซื้อ ซื้อลูกชิ้นซอยแหน่ว่าซะพี่น้องเลือเต็มหม้อ โอ้ยก็เดี๋ยวว่าบ้านใดประมาณเจ๊นางพอใจอยู่นี่นี่
เอามาใส่ถุงก่อนพี่นาย
<laughs>
ไปพอกันโดน
บ่ได้พ้อกันแต่เฮิงแล้ว
ฉันฉันสิหาเลยนะ
อันนี้ของสะออนได้พี่น้องนี่ไม้สิบบาท
สมเฮ็ดกับเรือสมสิ่งกับเรือ
พี่มีไหม มีสมเฮ็ดสมศีลมี
เขากำ
ข้าวก่ำ
ใส่ลูก
ไข่ลูกอ่านี่สมศีลบ่เฮ้ย
แม่เฮ้ย
อืม
แซ่บ
ว่าแมลงฉันสิเอามากิน <laughs> แซ่บตลอด
แซ่บอีหลี
บ่มีหยังบ่แซ่บบ่
แซ่บ บ่บ่แซ่บบ่ขายมีหยังก็แซ่บ
อ่าบ่แซ่บบ่ขาย อันนี้ผักพี่น้อง ผักซีผักกาดของแม่เฒ่า อันนี้สงสัยของคุณหมอ
ส่งพักของคุณหมอ
ของน้องแพตตี้คนสวย
ของน้องแพตตี้
นี่ผักมัดเท่าใดก็ร้อย
มาหาพันกีบ
บ่ฮอดมัดสิบบาทสำหรับพี่น้องมัดห้าหัวหมา <laughs> พอซื้อกินเด้อพี่น้องเอ้ยมัดบักใหญ่นี่เบิ่งมีเทิงอ่าอ่าผักหัวผักบัวหัวน้อยหัวใหญ่มีหมดคุณหมอนี่กระเทียม นี่มานี่ก็ของคุณระเบียบ ของคุณระเบียบนี่อันนี้
ผัดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกต้มพะโล้ข้าวผัดยังเท่านั้นแหละ
ต้มพะโล้อ้าต้มพะโล้ก็ถุงบักใหญ่นี่
อ่า แล้วก็สมพักถุงละสิบบาท
ถุง ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละสิบห้าพันกีบ
เออพอกินมีสมผักอีกมีหมากกล้วยอีกเป็นอะไรเอาอยู่บ่คุณระเบียบสิขาย
ใช่เลยทุ่งยางนะ
ถุงยางอยู่ในถุงอะนะผู้ทั้งหลังจะอยู่หัวผู้
เงินกีบเท่าไดฮะเงินกีบเท่าไดชุดทับโต๊ะเท่าได
ตัวสิบสี่สิบห้าคนละ
ซื้อซื้ออย่ารอเซยอยู่
ตัวละสามบาท
เอาโต๊ะสามสิบบ่
ฮะ
โต๊ะสิบห้าบ่
Thank you
ขอบใจ
อันนี้ห้ามใส่นี่เจม
เอาปะ
ใส่นี่ลูกอ่ะใส่นี่เอาป้าบ่ได้ยังไง
จะจ่ายเงินแล้ว
อืมจ่ายเลยสโบบริขายอย่างดอกนี่มีแต่เสื้อผ้าเด็กน้อยเด็กน้อย
เจ้าวอนก็จักไปทางใดบอกมาขายไข่ขายหยังเลย
เออ <laughs> คุณระเบียบเอาไข่เจวอนออกมาขายนี่ยังบ่ได้ขายพอแพ็ค
เอ อย่านไข่เน่าเจ้าวอนจักมันไปเมาอยู่ทางใดมันบ่มาขายเอาไข่พี่น้องเอ้ยคุณระเบียบก็เลยเอาไข่มาขายให้
ยังบ่ได้ขายอยู่เนาะ
ยังบ่ได้ขายพอแต่อยู่
คนก็คือคืนอยู่ได้เนาะไปสิพาไปเลาะพี่เนาะเลาะเบิ่งตลาดว่ามีหยังแหน่เป็นอะไรยายอันนี้ได้ขายอยู่บ่บ่
ทั่วละซอยแน่
โอ้ยอย่าเว้าอยู่ตู้เย็นน่ะยังบ่ได้ตำเหี่ยวอยู่นี่ของเล่นของเล่นเด็กหน่อยได้พี่น้องห่านเจเหลี่ยม
จ้าห้านนี้มีครบทุกอย่างจ้า
มีทุกอย่างอ้าโธ่อันนี้ห่านประจำหมู่บ้านได้นี่แม่ค้ารายใหญ่
เลือกได้ทำได้เด้ อ หมกพริกขัวพริกป่นเด้อ
โอ้ยยังกินบ่เบิดอยู่
จากว่ามีงานที่อยู่ที่บนไทย
<laughs> <laughs> ใส่อยู่มันหักบ่ทันเบิดได้ขายอยู่บ่มื้อนี่นะ
ก็ได้ขายสองสามถุง
บ่อืม อืม อืม มีข้าวก่ำแกงขอแกงคูนพี่น้อง อืมปิ้งไก่หมากกระทันก็มีนะ
บ่เน่าดอก
โอ้ทางนี้มีจามอ๋อว่างขายทางนี้เลยบ่ว่างขายข้างนี้เลยบ่เออสัมพ่อเจ้าจังอยากว่าเขาเจ้าเจ้าคือบ่มายับออกมาอีกเดี๋ยวนี้บางกกเสาคิดว่าย่างแล้วแล้วย่อขึ้นมาพี่
อะไรเจ๊มาซื้อยังซอยนี่นะ
โอ้สบายดีจ้า
บ่เห็นแต่เอิงแหละที่จะมาขายผักนี่นะ
<laughs> เออขายได้ขายอยู่
โดยพ่อได้ขายนั่นแหละ
อืมโดยโดยโดยมีหอดเท่าเนาะ
มันแซงกับ
มันแซงก็มี
น้ำผักก็มี
โดยโอ้ผักดังคมผักดังคมก็มีมะกอกมีเบิด
ผักกอกมี
มันมัน
ธรรมชาติ
โดยขายอะไรจ้าน้องบุ๋มขายอะไรขายดีไหม
ขายกล้วยทอดจ้าขายดีจ้าขายดีขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขายดีรัวๆ
เอายัง
กล้วยขายในได้กล้วยทอด
กล้วยหกชิ้นสิบพัน
สวัสดีค่ะคุณแม่ขายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะขายแซนด์วิชค่ะ
โอ้โหน่ากินจังเลยพวกนี้พี่น้อง
เอ้า นี่มันกันชิ้นละสองพันเนาะ
แซนด์วิช
ได้สองอันหนึ่งได้กล้วยนะจะเอาเปลือกน้ำเนาะ
โอ้นี่ฝีมือของ
หรือว่าเอาก่อนมอง
น้องนูเนตได้พี่น้องนี่
โดยโดย
แม่ของเพิ่น
มันบ่เรือ
บ่ได้เจ้าตัวบ่ได้ลงมาขายบ่นี่
เจะตัวไปงานกีฬาผูกแขนครูแล้วเพิ่นเฮ็ดให้แม่มายื่นขามาขายขาเพิ่น
เออ เออ มีความสามารถเด้อพี่น้องเอ
แม่น้เพิ่นยังขึ้นนั่นน่ะ
ยเรียนยังพันจบซ้ำนี่เฮ็ดของขายก็เป็น
แม่นเพิ่นยังขึ้นงานโรงเรียนเพิ่นผูกแขนครูมาใหม่ผูกแขนครูที่ง่าย
เออ โอ้โดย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 
เอ๊ะเปิดตู้เทิมเทิมอยู่น่ะน้องแต่ง
อืม มันมานค่ะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าป้าขายยัง
ขายมาหุงมาอื้อไก่
นี่ของเจ้านะ
แมง
อืมหน่อยได้นี่มื้ออื่น
หน่วยเช้าพันกี
อื
สามสิบบาท
มห้าสิบบาท
สามสิบบาท
เออสามสิบบาทเนาะสามพันอืมมาหุงเป็นตะหวานแท้นี่มาหุงนานี่เนาะ
หวานนะ
อืมคุณพี่ขายอะไรคะคุณพี่
จ้าขายยำขายลูกศิษย์
อ่ายำลูกชิ้นพี่น้องของเจ๊ค่ะคนสวย
โดยโดย
เห็ดแซ่บแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
จ้า
แซ่บแซ่บขายดีๆเด้อจ้าอืม
รุ่นพ่อออกเลยจังเบิ้ง
ทางนี้ขายมัน
ตัวใหญ่มันก็บ่แท้ มันบ่ได้แมงแต่ตัวใหญ่มันกับพูน
ทางน่ะขายติบข้าวติบน้ำพี่น้องโห อ้าวมื้อนี้บ่ได้หอยบ่เฮ้ย มื้อนี้บ่ได้หอยบ่
บ่มันคือสิบ่อยู่เฮ้ย
อืม ได้ขายอยู่มื้อนี่ เออไม่ออกมีอวยอีกเด้อพี่น้องเด้อ ได้ขายอยู่มื้อนี่น่ะ
เหลือค่าสี่หาโต
อืม ขายเสือนำเพื่อนของดิฉันเองค่ะพี่น้อง <laughs> มันมานเฮ้ย ลูกสาวก็ลงมานำ กินยังลูกละ <laughs> สบายดีปะลุง น้องลุงนภาคนสวย ซื้ออะไรขายอะไรจ๊ะ โอ้เหมือนเดิม <laughs> แซ่บได้นี่พี่น้อง
ปิ้งไก่
เพิ่มเติมคือปิ้งโอ้สิเบิดแล้วตัวน่ะปิ้งไก่เจ้าน่ะ สิเบิดแล้วพี่น้องนี่
กับดักแด้มื้อนี้ขัวซุก
อืม อืมดักแด้เพิ่นก็ขัวสุกมื้อในอ้ำแอบเพราะว่ากินกินเพราะว่าบ่ทันได้ขัว
เอาบอกคนจะได้ว่าพันขัวเด้อ
อืมเพราะว่าลูกหายอยากกินว่ากินมันคือบ่แซ่บเนาะว่าซั่น จักไผอีกซื้อแมงจีนายก็เอาไปสู่เอื้อยกิน คือจางแท้ว่าซะบ่ได้ใส่เกลือบ่เนาะขัวนี่ว่าบ่แม่นแมงจีนายเขาบ่ได้ขัวโอ้ยว่ะ
บ้านในครัวยัง
เอื้อยก็กินไปตัวหนึ่ง <laughs> น่ารักเด้ห่านนี่มีอันนี้เมียงเมียงหยังก็ข้าวปุ้น มีปูอัด เมียงข้าวปุ้นใส่ปูอัดแล้วก็ขนมมก อันนี้เป็นอ่า
ขนมจืนเขา
ขนมจืน อืมน่ารักดี มันมานขายเบิดไวๆเด้อมื้อนี้ พี่ทางพี่ก็น้องถิ่นคนสวย อ่าโธ่อิหยังอันนี้มื้อนี้เป็นแนวนี้
ขนมอันใส่กล้วย
โอ้มีแบบใหม่มาเลยๆเนาะนี่เนาะ ค่ะโอ้ได้ขายดีอีหลีนี่
พอได้ขายอยู่
เออลูกชิ้นคือว่าเห็นถ่ายลงเต็มหม้อสิเบิดเลย เนาะ โอ้ขายดีให้น้องถิ่น บ่
ขนมมันอะก็เบิดเลย
เออ
สองร้อยสามสิบ
อ่าเจลำลูกลูกลูกค่ะรอคิวเจลำพี่น้อง
สองร้อยสามสิบ
ไว้ได้เจไว้ได้
สองร้อยสามสิบ
คิดดีๆได้เจเอ้ย น้ำลังบ่ได้ได้เจเขาเจ้าเมื่อบ้านนี่เจ
เรือปลาแดกแป้งนัวเด้อมีเด้อ
ว่าดังๆได้เจเขาเจ้าสิบ่ได้ยินได้ อ่าทางนี่ป้าข่อยขายยังเด้ พี่น้อง ทางพี่นาง
พัน
หมดแล้วบ่ผักกาดนะป้าโอ้ขายดีอีหลีเลือเท่าน่ะสองกระตาน่ะ
ยัง เออยังบาทหนึ่ง
อ่าเท่าขายดีอีหลีผักอีตู่
พันแต่ว่า สามารถที่พันบ่ป้า เออสามารถ
อ่าเท่าผมก็จะมาเมาผักอีตู่ไปแล้วบัด เท่าก็มีได้นี่
เอา
อืมเท่า
ตรงสิบพันเท่า
เท่าก็มีเด้อจ้า
พระพรมแดงนะ
โอ้ ทางนี้กล้วยทอด
พระพรมแดงนะฮันเดียว
อืม
อันนี้ใช้ถามเงินทอน
อืม
เอาจะกระแทมเอาจะสองอัน เอามันบ่มีเงินเนาะใบน้อยเลยจ้ะ มัดชื่อน้ำข่อยพอใจได้ได้นะ
อะไรคะ สวัสดีจ้าขายดีอยู่บ่จ้า
โอ้ยขายดีอยู่
จ้ามันมานเด้อ หมดเลยพี่น้องถ่ายเบิดแล้ว อ๋อเสือกันหนาวเด็กหน่อยก็มีบ่นี่ คืออิหยังหมวกบ่ อ๋อหมวกเด็กน้อย นี่นะแม่เท่าค่ำผู้อยากได้เสือในนะไปทางใดเลย เสือกันหนาวเด็กน้อย เอายังพี่ เออ อืมอืมอืมเท่าไรนะ เก้าสิบอืม อืมอืมแม่นนะ
จบก่อน
จะปิดคลิปแล้วนะคะ
สบายดี บายดีแม่วิไล
จ้า
คุณระเบียบ
ทักทายคุณแม่วิไลตอนสิปิดกล้อง คุณระเบียบขายของพี่น้อง โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุญขอบคุณสมองสบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีสวัสดีจ้า